บ้านเช่าวิญญาณหลอน นุชยืนมองบ้านไม้สองชั้นหลังเก่า ตรงหน้าด้วยความรู้สึกสับสน ทั้งตื่นเต้นและหวาดหวั่นบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยวแถวชานเมือง ดูเก่าแก่และทรุดโทรมสีขาวซีดจางบนผนังไม้ลอกร่อนเป็นหย่อมๆ หน้าต่างบานเกล็ดสนิมเขรอะต้นไม้รกครึ้มรอบบ้านทำให้ดูน่าขนลุกยิ่งขึ้น แต่ราคาค่าเช่าถูกเหลือเชื่อสำหรับบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ สภาพบ้านอาจจะดูเก่าไปหน่อย แต่ข้างในตกแต่งใหม่หมดแล้วครับ เสียงของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ดังขึ้น ชายวัยกลางคนชื่อสมชายยิ้มกว้าง คุณนุชจะเป็นผู้เช่าคนแรกหลังจากบ้านว่างมานาน ผมรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน นุชพยักหน้ารับอย่างลังเลเธอไม่มีทางเลือกมากนัก เงินเดือนของพนักงานออฟฟิศอายุ 25 ปีอย่างเธอไม่พอจะเช่าที่อื่นที่ดีกว่านี้ได้ ฉันขอดูข้างในก่อนนะคะ สมชายพาเธอเดินชมบ้านภายในตกแต่งใหม่จริงๆ แต่ยังคงกลิ่นอับชื้นและบรรยากาศหม่นหมอง นุชรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อหันไปมองก็ไม่พบอะไรผิดปกติ บ้านหลังนี้มีประวัติอะไรพิเศษไหมคะนุชถามด้วยความสงสัย สมชายชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มกว้าง ไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับ แค่บ้านเก่าธรรมดาธรรมดาที่สร้างมานานไม่ต้องกังวลนะครับ นุชลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ด้วยความจำเป็นทางการเงิน เธอจึงตัดสินใจ ฉันตกลงค่ะจะย้ายเข้ามาอยู่พรุ่งนี้เลย สมชายยิ้มกว้างขึ้นดวงตาเป็นประกาย ยินดีด้วยครับ ผมรับรองว่าคุณจะได้ประสบการณ์ที่น่าจดจำแน่นอน วันแรกของการย้ายเข้าบ้านผ่านไปอย่างวุ่นวายนุชจัดข้าวของเข้าที่จนดึกระหว่างที่จัดของ เธอรู้สึกเหมือนมีเงาดำวูบไปวูบมาตามมุมห้อง แต่เมื่อมองไปก็ไม่เห็นอะไร เธอปัดความคิดนั้นทิ้งไปคิดว่าคงเป็นเพราะความเหนื่อยล้า กลางดึกเสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังมาจากห้องน้ำนุชสะดุ้งตื่นหัวใจเต้นรัว ความกลัวก่อกุมจิตใจแต่เธอพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นแค่ความฝัน หรือไม่ก็เสียงลมพัดผ่านท่อน้ำเก่าๆ เธอลุกขึ้นไปดื่มน้ำแต่เมื่อเดินผ่านกระจกเธอเห็นเงาดำยืนอยู่ข้างหลัง นุชหันขวับไปมองแต่ไม่พบอะไรเธอรีบวิ่งกลับเข้าห้องนอนและซุกตัวใต้ผ้าห่มจนถึงเช้า วันต่อมาขณะที่นุชกำลังอาบน้ำเธอรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ เธอหันไปมองรอบห้องน้ำแต่ไม่พบอะไรผิดปกติแต่เมื่อหันกลับมา เธอเห็นรอยมือเปียกปรากฏบนกระจกเงาตรงหน้านุชรีบเช็ดออกด้วยความตกใจ แต่รอยนั้นกลับปรากฏขึ้นใหม่ในทันทีเธอรีบอาบน้ำให้เสร็จและวิ่งออกจากห้องน้ำที่ทำงานนุชไม่สามารถมีสมาธิได้เลยภาพหลอนจากบ้านยังคงติดตาเธอ เพื่อนร่วมงานสังเกตเห็นความผิดปกตินุชเป็นอะไรหรือเปล่าหน้าซีดเชียว นุชลังเลที่จะเล่ากลัวว่าจะถูกมองว่าบ้า แต่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง นี่ฉันว่าเธอย้ายออกมาดีกว่านะ เพื่อนแนะนำด้วยความเป็นห่วง บ้านราคาถูกขนาดนั้น ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ แต่นุชส่ายหน้า ฉันไม่มีที่ไปหรอก อีกอย่างฉันจ่ายค่ามัดจำไปแล้ว ด้วยคงต้องอดทนอยู่ไปก่อน คืนนั้นนุชนอนไม่หลับเธอได้ยินเสียงฝีเท้าย่ำไปมาบนพื้นชั้นบน ทั้งที่เธออยู่คนเดียวและไม่เคยขึ้นไปชั้นบนเลย เธอพยายามกดโทรศัพท์เรียกเพื่อนแต่สัญญาณกลับหายไปจู่ๆเสียงฝีเท้าก็หยุดลง แทนที่ด้วยเสียงลากอะไรบางอย่างหนักๆดังมาจากเพดาน นุชกอดตัวเองแน่นน้ำตาไหลด้วยความกลัว เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ดังมาจากมุมห้อง เมื่อเธอมอง เธอเห็นเงาร่างเด็กหญิงยืนอยู่ก่อนจะค่อยๆจางหายไป วันถัดมานุชกลับจากทำงานพบว่าข้าวของในบ้านถูกย้ายที่ไปหมด ภาพถ่ายครอบครัวของเธอคว่ำหน้าลงบนโต๊ะและมีรอยขีดฆ่าสีแดงบนใบหน้าของเธอในภาพ เธอรีบวิ่งออกไปหาเพื่อนบ้านแต่กลับพบว่าบ้านรอบข้างไม่มีคนอยู่เหมือนถูกทิ้งร้างมานาน นุชโทรหาสมชายแต่เขาไม่รับสายเธอส่งข้อความบอกว่าจะย้ายออกแต่ไม่มีการตอบกลับ คืนนั้นนุชได้ยินเสียงเด็กหัวเราะคิกคักดังมาจากตู้เสื้อผ้าเธอรวบรวมความกล้าเปิดประตูตู้ออก แต่กลับไม่พบอะไรนอกจากกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งเมื่อหันกลับมา เธอเห็นรอยเท้าเล็กๆเปียกชื้นเดินออกจากตู้ไปทั่วห้องรอยเท้านั้นนำไปสู่กระดาษแผ่นหนึ่งบนโต๊ะ ด้วยมือสั่นเทานุชหยิบกระดาษขึ้นมาอ่านมันเป็นตัวหนังสือเขียนด้วยสีแดงสด ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรา เธอจะไม่มีวันจากไปไหน และเมื่อเข้าสู่วันที่สี่นุชตัดสินใจไม่ไปทำงานเธอนั่งตัวสั่นอยู่มุมห้องพยายามหาทางติดต่อคนนอกบ้าน แต่โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตใช้การไม่ได้เธอพยายามเปิดประตูหน้าต่างแต่ทุกบานถูกล็อกแน่น ราวกับมีพลังบางอย่างกักขังเธอไว้ ระหว่างวันนุชได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นเธอวิ่งไปเปิดด้วยความหวังว่าจะเป็นใครสักคนมาช่วย แต่เมื่อประตูเปิดออกเธอกลับเห็นแต่ความว่างเปล่าพร้อมกับกลิ่นอายเย็นยะเยือกที่พุ่งเข้าใส่ กลางดึกนุชตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งบนหน้าอก เธอลืมตาขึ้นและพบใบหน้าซีดเผือดของหญิงชราจ้องมองเธอ ริมฝีปากเผยอเป็นรอยยิ้มหน้าขนลุกก่อนที่ร่างนั้นจะหายวับไปในความมืด นุชกรีดร้องออกมาสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยิน จนกระทั่งเช้าวันถัดมานุชซีดเซียวและอ่อนแรงเธอพบภาพถ่ายเก่าๆซุกอยู่ใต้พื้นกระดานภาพครอบครัวหนึ่งยืนหน้าบ้านหลังนี้ แต่ใบหน้าทุกคนถูกขีดฆ่าด้วยหมึกสีแดงเข้ม เธอสังเกตเห็นว่าเด็กหญิงในภาพสวมชุดเหมือนกับที่เธอเห็นในความฝันเมื่อคืน เย็นวันนั้นนุชได้ยินเสียงเคาะประตู เธอวิ่งไปเปิดด้วยความหวังว่าจะเป็นใครสักคนมาช่วย แต่เมื่อประตูเปิดออกเธอกลับเห็นแต่ความมืดมิดและเงาร่างมากมายยืนรออยู่ เสียงกรีดร้องดังสนั่นทั่วบ้านนุชวิ่งหนีขึ้นไปชั้นบนด้วยความหวาดกลัวแต่ทุกห้องเต็มไปด้วยภาพหลอนน่าสยดสยอง เธอเห็นภาพการฆาตกรรมโหดเหี้ยมที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นุชวิ่งกลับลงมาชั้นล่างและพบว่าทุกประตูล็อกแน่นเธอหันกลับมาและพบร่างของคนในภาพถ่ายยืนล้อมรอบ ใบหน้าไร้ดวงตาจ้องมองเธอพวกเขาค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวเธอเป็นของพวกเราแล้ว เธอจะอยู่ที่นี่ตลอดไป นุชกรีดร้องครั้งสุดท้ายก่อนที่ความมืดจะกลืนกินทุกอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มาตรวจดูบ้านตามนัดเขาพบร่างไร้วิญญาณของนุชนอนแน่นิ่งอยู่กลางห้อง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวผมของเธอเปลี่ยนเป็นสีขาวโพลน ชายหนุ่มถอนหายใจเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ที่คุ้นเคย ครับ ผมเองครับนายใช่ครับ อีกรายแล้วไม่ต้องห่วงครับผมจะจัดการเองแล้ว ก็จะหาคนเช่ารายต่อไปใช่ครับบ้านหลังนี้ไม่เคยว่างนานเกินอาทิตย์ เขาวางสายมองไปรอบห้องด้วยสายตาเย็นชาก่อนจะเริ่มลงมือทำความสะอาดเตรียมบ้านให้พร้อมต้อนรับผู้เช่ารายต่อไป และเหยื่อรายต่อไปของวิญญาณที่สิงสถิตในบ้านหลังนี้